ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอนะวันนี้ผมจะมาสอนรับ ผมนะเป็นผมสีแดงนะใน map อ่ากุชชี่เหมือนเดิมนะฮะ กุชชี่นี่แจกเยอะจริงๆเลยนะฮะอีเวนต์เนี่ย ตอนแต่ก่อนน่าจะน่าจะเป็นเพราะว่ามีคนแบบ คอมเมนต์รุนแรงเกี่ยวกับอ่าอีเวนต์กุชชี่เนาะเขาก็เลยปล่อยของฟรี เยอะกว่าของขายเลยนะฮะเนี่ย วิธีการที่เราจะรับทรงผมนะฮะ เราต้องเก็บภาพนะครบสิบภาพเนาะ ซึ่ง ผมจะไม่ขออ่า ไม่ขอทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมนั้นเก็บไปแล้วเนาะ แล้วมันเก็บอีกไม่ได้นะฮะ ผมก็ ต้องอธิบายเนาะ ก็ในล็อบบี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะฮะ ก็คือตรงแถวขอบๆเนี่ยสองชิ้น ไม่แน่ใจว่าสองชิ้นหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ยขอบอ้อขอบ ตรงแถวตรง บันไดอ่ะ ตรงขอบบันไดอ่ะ ตรง อ่า ตรงแถวๆเนี้ย ตรงใกล้ๆกับบันไดเนี่ย มันจะมีหนึ่งชิ้น แล้วก็อยู่หลังขอบ อ่า ทางเข้าเนี่ย ตรงหลังขอบสีดำๆเนี่ย ตรงเนี้ย อีกหนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็ตรงรูปปั้นเนี่ย ตรงเนี้ย รูปปั้นหุ่นที่ล้มอยู่เนี่ย ลงไปในน้ำมันจะมีอีกหนึ่งชิ้นเนาะ อันนี้คือส่วนของล็อบบี้เนาะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในคอนเสิร์ตนะ จะมีสองชิ้นนะฮะ ก็คือชิ้นแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงเรือโจรสลัดฮะ อีกชิ้นที่สองก็จะอยู่ตรงปลาหมึกเรืองแสงนะฮะ ต่อไปเป็นด่านที่สองเนาะ ก็ ตะกี้เป็นด่านแรกเนาะ อันนี้คือด่านที่สอง ด่านที่สองเนี่ยมันจะมีสามชิ้นนะฮะ มันจะมีอยู่ตรงอ่า ตรงในน้ำเนาะ ในน้ำ ใช่ มันมี มันอยู่ในน้ำด้วย ก็มีอยู่ในน้ำหนึ่ง แล้วก็ ตรงรูปปั้น เอ้ย ไม่ใช่รูปปั้นดิ ผมลืมแล้วแหละว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ที่จำได้ก็มีอยู่ตรงในน้ำนะฮะ อีกหนึ่งเนาะ ก็ในด่านที่สองของคอนเสิร์ตนะมันจะมีทั้งหมดสามชิ้นเนาะ โอเค ส่วนด่านที่สามเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองชิ้น เอ้ย สามชิ้นกันนะฮะ ตะกี้นี่มันสองหรือสาม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่รวมทั้งหมดนะมันต้องได้สิบชิ้นเนาะ ก็ ในด่านสุดท้ายหรือด่านที่สามของคอนเสิร์ตเนี่ย มันจะมีทั้งหมดประมาณสามชิ้นนะฮะ พอจำได้ก็จะมีตรงตึกสีแดงนะฮะ ตรง ตึกสีแดงอันเล็ก แล้วก็ตรงตึกสีฟ้านะฮะ ก็ ของทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บภาพมารวมกันได้นะเราก็จะได้อ่าทรงผมมาเนาะ ก็ ถือว่าเราต้องรอเวลาคอนเสิร์ตนะ ถึงจะมานะ เพราะว่า มันนานมากๆเลยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้เราไปเพียงเท่านี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมซื้อเสื้อทั้งหมดสามตัว แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ด้วย สำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ